การเตรียมตัวสำหรับเวลาที่จะไปหรือการตายก็เป็นอีกเรื่องของสุขภาวะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้เวลาที่ต้องจากไปก็จะทำให้การที่จากไปนั้นไม่เป็นภาระคนอื่น
ซึ่งเราหวังว่าจะเป็นตัวที่ไปช่วยเชื่อมโยงกับเรื่องระบบบริการสุขภาพ ให้การดูแลเรื่องการตายดีเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมีคุณภาพทำให้ครอบครัวก็มั่นใจ ทั้งฝ่ายโรงพยาบาลเนี่ยก็มีคนมาช่วยกันทั้งในการดูแลในโรงพยาบาล แล้วก็ที่บ้านแล้วก็ในชุมชน
การตายดีนี่มันคือการเปลี่ยนภพภูมิไปอีกอันนึงเลยนะ มันมีความสำคัญไม่น้อยกว่าการเกิดเลยล่ะ Palliative Care เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นในการที่จะช่วยให้คนทั้งอยู่ดีและก็ตายดี ชุมชนกรุณาลำปางเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยเด็ก ให้ระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยได้อยู่อย่างมีความสุข
หลาย ๆ ครั้งตอนที่เป็นจิตอาสาเนี่ยก็พยายามจะพาผู้ป่วยกลุ่มนั้นนะครับเข้ารับการรักษาให้เยอะที่สุด เพราะเราเชื่อว่าการรักษาเตียงแดงจะมีโอกาสทำให้เขารอด แต่จริง ๆ แล้วอะครับหลาย ๆ คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นนะเขาบอกว่าเขาขอไม่ไปได้ไหมแต่เขารู้สึกว่าการใช้เวลาร่วมกันจนคุณแม่จากไป แล้วก็ได้จัดการพูดคุยกันทำเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยเนี่ยมันเติมเต็มให้เขาสามารถที่จะมีชีวิตต่อไปได้ เรื่องนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจในการที่จะเป็นทางเลือกของครอบครัวและผู้ป่วยเองที่จะเลือกจะไปทางไหน แล้วก็จะอยู่ด้วยกันด้วยเวลาคุณภาพแบบไหนครับ